Step ที่หนึ่งในการก่อสร้างนะครับ ก็คือ องานดินขุด นะงานดินขุดขุดลอกด้วยรถขุดนะครับคืออันนี้ นะครับ นะครับ ก็ใช้รถแมคโครขุดนะครับแล้วก็มาทิ้งดินนะมาทิ้งดินคืออันที่หนึ่งงานดินขุด อันที่สองนะครับอันที่สองก็คือนะครับ เมื่อเราอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือว่าตัวนี้เราจะถมเป็นถนนนะครับ ดินลูกรัง นะเพราะฉะนั้น step ที่สองนะครับเราก็ต้องทำการ ขุดเปิดหน้าดินนะครับ ขุดเปิดหน้าดิน นะ step ที่สามนะ step ที่สาม ก็เมื่อขุดเปิดหน้าดินแล้วนะครับ ก็ถม ดินบดอัด แน่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหมดอ่า Standard Proctor Compaction Test นะก็คือตัวนี้นะครับเราก็ต้องถมขึ้นไป นะถมตรงนี้นะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นงานที่สามนะครับ งานที่สี่นะครับงานที่สี่ งานที่สี่ของเราก็จะเป็นดินลูกรัง บด บดอัดแน่น เก้าสิบห้า เอ็ม พี ซี ที ดินลูกรังก็จะอยู่ชั้นบนสุด นะครับดินลูกรังเพราะฉะนั้นงานของเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ สี่ สี่รายการด้วยกันนะครับเหมือนที่บอกนะครับในการทำราคากลางประมาณราคานะครับสมมติว่าตัวนี้คือ บี โอ คิว นะครับที่เราต้องการ step ที่หนึ่งก็คือเราถอดปริมาณปริมาณงานมาได้แล้วนะครับนะตามที่บอกนะครับก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน สำหรับงานขุดลอกด้วยรถขุด ดินขุดเปิดหน้าดิน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ดินถมบดนั้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม แล้วก็งานดินถม งานดินลูกรังบดอัดแน่นนะครับ สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด อันนี้คือตัวที่เราถอดมาแล้ว นะคือตัวที่เราถอดมาแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะมาหาราคาแต่ละตัวนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ย ตัวนี้คือ unit cost นะครับแต่ละตัวนี้เท่าไหร่นะตัวนี้ก็ก็ตัวนี้ก็เป็นไปตามกรมบัญชีกลาง เมื่อเมื่อเราได้ ต่อหน่วยมานะครับเราทำการคูณนะครับทำการคูณทุกตัวเลยก็จะจะได้ช่องนี้นะจะได้ช่องนี้แล้วก็ได้ผลรวมของราคา เขาเรียกว่าเป็นราคาต้นทุน นะครับหลังจากนั้นเอาราคาต้นทุนนะครับไปหา factor F นะครับได้ตัวนี้ นะครับก็เอา factor F ทุกตัวนะครับนะ factor F ทุกตัวเนี่ยมาคูณนะมาคูณ นะเป็นมันมาคูณว่าก็จะเป็นราคาที่ที่จะต้องเขาเรียกว่าราคาที่จะต้องบวกขึ้นไป นะครับ factor F ตัวนี้นะครับมาคูณมาคูณราคาตัวนี้นะราคาต้นทุนต่อหน่วยก็จะเป็นราคากลางต่อหน่วย นะเป็นราคากลางต่อหน่วยก็เอาราคากลางต่อหน่วยตัวนี้นะครับคูณด้วยปริมาณงาน นะครับคูณด้วยปริมาณงานเมื่อได้ปริมาณงานเสร็จก็จะได้ราคากลางนะครับก็เป็นราคาราคาที่ รวม F นะครับรวม F บวก แวต รวม แวต เรียบร้อยแล้วแล้วก็บวกค่าขนส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะโอเคอ่ะทีนี้เราไปดูเราไปดูแต่ละตัวนะครับแต่ละตัวเนี่ยเราจะหายังไง นะครับก็ ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่หนึ่งเนี่ยก็คือเราต้องดูเรื่องอัตรางานดินก่อนนะครับอัตรางานดิน เพราะว่างานของเรามีค่าอะไรบ้างครับ มีดินลูกรังใช่ไหมฮะเมื่อกี้ดินลูกรัง นะครับดินลูกรังก็จะมีค่าบดทับอ่า แล้วก็มีค่า ขุด ขุดเปิดหน้าดินนะครับขุดเปิดหน้าดินนะมีค่าขุดเปิดหน้าดิน มีค่าขุดลอกด้วยรถขุดนะครับมีค่าขุดลอกด้วยรถขุด แล้วก็มีมีอะไรอีกครับมี ดินถม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดินถม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอัตราราคางานนะครับก็มีทั้งปกติแล้วก็ฝนชุก นะครับเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า ดูว่าเราอยู่ในฝนชุกหนึ่งหรือชุกสองนะครับถ้าเราไม่อยู่ในตารางนี้ก็อยู่ในอัตราปกตินะครับเราก็ดูว่าจังหวัดเราอยู่ตัวไหน งานขุดลอกด้วยรถขุดนะครับงานขุดลอกด้วยรถขุดเท่าไหร่ครับ นะครับ ยี่สิบแปดจุดสามศูนย์ ได้จากไหนครับได้จากอัตราราคางานดินนะโอเคเปล่านะครับจากเล่มนี้นะจากเล่มนี้ใช้ค่านี้เลยนะครับก็คือจากตารางงานดินนะครับ ก็เป็นค่าขุดเปิด ขุดเปิดหน้าดินไปเลยนะฮะก็ได้ สิบแปดจุดแปดเจ็ด นะ สิบแปดจุดแปดเจ็ด ก็ได้ตัวที่สองแล้วนะโอเคไหมครับ หกหมื่น บาทนี่มาได้ยังไงนะครับ หกหมื่น บาท นะครับ หกหมื่น บาทเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า เราไป search มาในตัวนี้นะฮะไป search มาที่ ตัว ดี โอ แอล นะครับ ดี โอ แอล ดี โอ แอล ตัวนี้นะฮะเว็บไซต์ตัวนี้นะครับของกรมที่ดินนะครับของกรมที่ดินเนี่ยเขาก็จะมีราคาประเมินมานะครับว่าสมมติว่าราคาที่ประเมินก็คือ อตัวที่เราจะขุดคลองตัวนี้นะครับมันอยู่ในเขต เขาจะประเมินว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวานะครับ หนึ่ง หนึ่งตารางวาเท่ากับสี่ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นสี่ตารางเมตร นะสี่ตารางเมตรเนี่ย สี่ตารางเมตรก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโอเคไหมครับสี่ตารางเมตร สี่ตารางเมตรที่ละห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถ้าหนึ่งไร่ หนึ่งไร่คือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรโอเคไหมครับจะกี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ หนึ่งพันหกร้อย คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารสี่นะครับดูนะได้ หกหมื่น ไหมครับ อ่าอันนี้เราเราต้องไปสืบมานะครับทำยังไงก็ได้ให้หาหา หาราคามาหาราคาประเมินที่ดินมาเพราะเราจะซื้อที่นะครับหลวงที่ต้องซื้อไปจัดซื้อที่อันนี้สำหรับงานขนาดกลาง ขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับจะมีการซื้อที่แต่ขนาดเล็กเนี่ย นะครับ ก็ไม่มีแต่ว่า เราถ้าเกิดว่าในการทำราคากลางเนี่ยถ้าให้ safe สุดนะครับให้ safe สุดเนี่ยก็คือเราก็ ไปประเมินที่ดิน อ่านะครับก็ตามนี้นะครับก็เราก็ใส่ไปเลย หกหมื่น บาท อ่าก็ หกหมื่น บาทก็จะลงไปในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะ หกหมื่น คูณ เศษหนึ่งสองหารด้วย หนึ่งพันหกร้อย คูณสามนะครับคูณด้วย หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ไอตัวนี้นะครับตัวนี้ มันก็จะออกมาเป็น ห้าลูกบาศก์ ห้าบาท ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับห้าบาทต่อลูกบาศก์เมตร ขุดเปิดหน้าดินนะครับเมื่อ อ่าก็มีการขุดเปิดหน้าดินนะครับหมายความว่า เมื่อเราซื้อที่เสร็จนะครับนะในการทำเนี่ยเมื่อเราเราได้ที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเอาดินมาใช้เนี่ยเราต้องมีการขุดเปิดหน้าดินก่อนนะครับเหมือน การขุดเปิดหน้าดินก็คือขุดเปิดสามสิบเซนนะครับ ขุดเปิดสามสิบเซนก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับคูณด้วย เนี่ยตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม คูณด้วยค่าขุดเปิดหน้าดินนะครับขุดเปิดหน้าดินเราก็ได้จากตารางนะครับขุดเปิดหน้าดิน ค่าขุดเปิดหน้าดินนะครับได้จากตารางก็คือ สิบแปดจุดแปดเจ็ด นะครับก็ไปแทน หารด้วยสามคูณหนึ่งจุดสองห้าพวกนี้คือสูตรนะครับเราสามารถแทนได้เลยนะแทนได้เลย นะครับจากนั้นก็เอาค่าดินขุดนะครับค่าดินขุดเนี่ยหารด้วยหนึ่งหารด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หารด้วยค่าขยายตัวนะครับก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับตัวนี้ก็ได้มาจากตารางนะครับตารางค่าขยายตัว แล้วก็ค่าขนย้ายหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยเราก็ไปเอามาจากนี่นะฮะไปเอามาจากตารางค่าขนส่งนะครับเอามาจากตารางค่าขนส่ง ซึ่งตารางค่าขนส่งเนี่ยจะอยู่ในตัวนี้นะครับแนวทางวิธีปฏิบัติรายการประกอบแบบนะฮะตัวนี้ก็จะมีราคาค่าขนส่งอยู่ นะครับเราก็เอาราคาค่าขนส่งรถบรรทุกสิบล้อ นะครับ เนี่ย ราคาค่าขนส่งรถบรรทุกสิบล้อ เนี่ยตารางค่าขนส่งรถบรรทุกสิบล้อนะครับ ยี่สิบเก้าถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะทีนี้ เมื่อเราได้ ค่าใช้จ่ายในการจัดหาดินนะครับตัวนี้ก็คือหมายถึงว่าเราซื้อที่เราเราซื้อที่ นะฮะจากนั้น ตัวนี้นะครับก็คือ จากตัวนี้นะครับ สามสิบสองจุดเก้าหก นะครับก็คือ เราไปเราไปซื้อที่ดินมาแล้วนะครับนะจากราคาประเมินเลยทั้งต่างๆเนี่ยก็ได้ทั้งหมด สามสิบสองจุดเก้าหก นะครับ สามสิบสองจุดเก้าหก อ่าก็เอา สามสิบสองจุดเก้าหก นะครับ ตัวนี้ นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะบดอัดนะครับให้ได้ตามแบบเนี่ยเราจะต้อง รวมส่วนยุบตัวไปด้วยนะครับส่วนยุบตัวเนี่ยก็คือหนึ่ง ของงานดินถมบดอัดแน่นนะครับก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับเราต้องคูณด้วย หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับตัวนี้ก็ตามตารางตัวนี้นะฮะ ดินถม เก้าสิบห้า นะครับดินถม เก้าสิบห้า ก็คือส่วนยุบตัวตัวนี้ก็คือ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะตารางตัวนี้จะใช้ตลอดเลยนะครับ โอเค อ่าคูณด้วย หนึ่งจุดหกศูนย์ ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับตัวนี้เราจะคูณด้วย หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับก็ สามสิบสองจุดเก้าหก นะครับคูณด้วย หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับก็จะเป็นตัวนี้ นะเป็นตัวนี้แล้วก็บวกด้วยค่าบดทับนะค่าบดทับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เปิดในตารางงานดิน นะครับค่าบดทับสำหรับงานดินทั่วไปนะครับอยู่อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปด สี่สิบแปด สี่สิบแปดจุดสี่ นะครับสองตัวนี้รวมกันก็ได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง จุดหนึ่งสอง ขอโทษนะครับ ในการทำราคากลางนะครับดินลูกรังเนี่ยเราต้องสืบสามที่นะครับสามบ่อด้วยกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ดินลูกรังดินลูกรังนะครับก็จะสืบจากบ่อที่หนึ่งนะบ่อที่สองและบ่อที่สามนะครับหาราคาที่ต่ำที่สุดนะครับแต่ตัวนี้ก็คือมันเท่ากันนะครับมันเท่ากัน เพราะฉะนั้น ตัวนี้ผมก็จะใช้ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับสองร้อยห้าสิบ บาท นะสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็บวกด้วยค่าขนส่ง นะครับค่าขนส่งนะครับเพราะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่รวมค่าขนส่งนะครับสมมติว่าสิบกิโล นะครับเราไปดูว่าค่าขนส่งสิบกิโลเท่าไหร่ นะครับค่าขนส่ง ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ สิบกิโลนะครับค่าขนส่งกิโลต้องเป็นบาทต่อลูกบาศก์เมตรนะก็เป็น สามสิบ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้น ดินลูกรังนะครับดินลูกรังตัวนี้ ก็สองร้อยห้าสิบนะครับบวกด้วย สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับก็เป็น สองร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับเป็นราคาที่รวมค่าขนส่ง นะก็เป็นราคา สองร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับก็สองร้อยห้าสิบนะครับบวกด้วยค่าขนส่ง นะเมื่อกี้นะครับ ค่าขนส่งค่าขนส่งเมื่อกี้ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับค่าขนส่งก็คือ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะครับก็จะเป็นราคา วัสดุจากแหล่งนะครับเป็นราคาวัสดุจากแหล่ง ราคาวัสดุจากแหล่งก็คูณด้วยค่าบดยุบตัวนะครับคูณด้วย หนึ่งจุดหก นะครับคูณด้วย หนึ่งจุดหก ก็ได้มาเป็น สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด แล้วก็บวกด้วยค่าบดทับนะค่าบดทับของดินลูกรัง นะครับค่าบดทับของดินลูกรังเท่าไหร่ครับ เนี่ยดินลูกรังบดอัดแน่นนะครับค่าบดทับก็คือ ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ นะครับแล้วก็บวกกันก็ได้ ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบห้าจุดเก้าห้า อ่าทีนี้เราก็มาใส่แต่ละตัวนะครับ เนี่ยตัวนี้เราก็ได้แต่ละตัวมาแล้วนะครับ อ่าห้าร้อยสิบห้าค่าดินนะครับอ่านี่ก็คูณกัน ทีนี้พอคูณกันปุ๊บก็ไปเปิด Factor F นะ Factor F นะ Factor F ก็จะอยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับนะ Factor F จะอยู่เล่มนี้นะฮะ ก็ day หนึ่ง day สอง อันที่สามนะครับก็จะเป็นงานปรับปรุง Factor F นะก็คือตัวนี้ ครับ ทีนี้ Factor F เนี่ยนะครับในการคิดเนี่ยก็ต้องดูประกาศดอกเบี้ยนะครับดูประกาศของดอกเบี้ย นะครับตัวนี้นะครับเขาประกาศมาแล้วว่าดอกเบี้ยที่ใช้นะก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อก่อนใช้หกนะครับเปลี่ยนจากหกมาเป็นห้านะครับตอนนี้ นะฮะเนี่ยร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เราจะใช้ร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราก็ดูประกาศทีนี้เอาเราไปดูนะครับว่า เราจะเลือกใช้ Factor F ตัวไหนนะครับ เมื่อก่อนน่ะก็จะใช้ Factor F งานทางกับกับท่อเหลี่ยมแล้วก็ตอนนี้มันมี Factor F งานชลประทานขึ้นมานะครับ เรามาดูกฎข้อที่หนึ่งก็คือ Factor F ของงานสะพานท่อเหลี่ยมเนี่ย ก็จะใช้สำหรับงานอาคารนะครับนะที่ชัดเจนอย่างเช่นพวกคอนกรีตทุกประเภทยกเว้นงานดาดถ้างานดาดก็ต้องมาใช้ Factor F ของงานชลประทาน นะฮะงานเหล็กเสริมรอยต่อหรือที่เป็นหนึ่งแห่งนะครับนะเป็นหนึ่งแห่ง นอกเหนือจากข้อนี้ก็คือมาใช้ Factor F ของงานชลประทานนะครับงานก่อสร้างประเภทอื่นนอกจากข้อหนึ่งแล้วก็งานดาด ก็คือมาใช้ Factor F ของงานชลประทานตัวนี้นะเป็นงานขุดลอกก็ มาใช้ Factor F ของงานชลประทานนะครับทีนี้ Factor F ของงานชลประทานเนี่ย นะเราจะเลือกใช้ยังไงนะครับโอเคอันที่หนึ่งแล้วแหละก็คือดอกเบี้ยนะครับเราต้องเลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ดูนะครับมันจะมีตัวอื่นด้วยจ่ายล่วงหน้าศูนย์ประกันผลงานศูนย์ นะครับแวตเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะครับของกรมชลนะครับของกรมชลเนี่ยนะเวลาเขาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาจะเบิกเขาจะมีการเบิกจ่ายล่วงหน้าให้ผู้รับจ้างเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประกันผลงานสิบ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือก จ่ายล่วงหน้าสิบห้าประกันผลงานสิบนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเงินกู้ห้านะครับตามประกาศของกรมบัญชีกลางแล้วก็แวตเจ็ด นะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราก็ใช้ อของ งานชลประทานนะฮะก็คือ ตัวนี้ต้องเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประกันผลงาน สิบ ดอกเบี้ยเงินกู้ ห้า แล้วก็ เจ็ด นะฮะตัวนี้เราเลือกมาให้แล้วนะครับก็คือ Factor F ตัวนี้ สิบห้า สิบ ห้า เจ็ด นะฮะทีนี้เรามาดูนะครับในการเลือก Factor F เนี่ยนะเราเลือกราคาต้นทุนนะครับก่อน ก็คือว่าเราคิด Unit Cost ตามราคามาแล้วนะฮะ ก็มาคูณนะครับได้เท่าไหร่นะก็ตัวนี้ไปเปิด Factor F แต่พอดีว่าตัวนี้มันน้อยกว่า ห้า ล้าน เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ Factor F ได้เลยนะครับก็อย่างของปราจีนบุรีนะครับมันอยู่ใน ใช้ เอฟ หนึ่ง นะครับก็คือ หนึ่งจุดสามห้าหนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งจุดสามห้าหนึ่งเก้า ถ้าเป็น เอฟ สอง นะครับก็จะมากกว่าถ้าเป็นปกติก็ใช้ F ปกตินะครับที่ไม่ได้อยู่ในตัว หนึ่ง กับ สอง นะครับที่ไม่อยู่ในในหนึ่งกับสองเนี่ยเราใช้ปกตินะครับแต่ถ้าจังหวัดที่เขาระบุเนี่ยก็คือใช้ Factor F หนึ่ง หรือ สอง ได้เลย นะโอเค อ่าทีนี้นะครับเราก็ เอามาคูณกันนะครับมาคูณกัน แล้วก็จากนั้นได้ Factor F เสร็จก็ไปคูณก็เอา Factor F เสร็จไปคูณราคาต่อหน่วยนะครับก็จะเป็นราคาของที่รวม Factor F เรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นก็เอาราคาต่อหน่วยไปคูณปริมาณอีกทีก็จะได้ตัวนี้นะครับก็จะรวมออกมาเป็น ราคา ประมาณการหรือเป็นราคาที่เราจะไปจัดซื้อจัดจ้าง